สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังหาสินค้ามือสองสวยๆเกรด A นะคะ แนะนำที่นี่เลยจ้าทางเรานะคะ เป็นโกดังนำเข้าสินค้ามือสองญี่ปุ่น เกาหลียุโรปโดยตรงเลยค่ะทุกคน อยู่ที่ตลาดโรงเกลืออรัญนั่นเองนะคะ สินค้าของร้านเราเนี่ยจะเป็นงานคัดสภาพให้นะคะ ทุกคนแบบสินค้าเนี่ยทุกตัวจะรีดแล้วก็ติดป้ายให้ลูกค้าทั้งหมดเลย ลูกค้าไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดกิฟต์นะคะ มานั่งรีดสินค้าเอง ขายของมาก็เหนื่อยแล้วเอาเวลาไปพักผ่อนดีกว่าค่ะ ทางเราเนี่ยคัดของรีดของนะคะ พร้อมติดป้ายให้ลูกค้านำไปขายได้เลยจ้า งานของเราขายส่งถูกมากๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยนำเข้าเองโดยตรงค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะถามรายละเอียดราคาแบบของร้านนะคะ ก็คือทักแชทหรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0927132888 ได้เลยค่ะทุกคนแอดไลน์หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการค่ะ จัดส่งทั่วประเทศเลยนะคะ